สวัสดีครับ ผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ค่าเสียหายส่วนแรกของประกันภัยรถยนต์เนี่ย มันจะแบ่ง เป็นหลายขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือ คุณแสดงจุดประสงค์ว่าคุณต้องการระบุความเสียหายส่วนแรก เช่น สมมติระบุไว้ ห้าพัน นะในช่องของรถตัวเองนะ ห้าพัน บาทแรกก็จะลดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือลด ห้าพัน เช่นคุณจ่ายเบี้ย สองหมื่น จุดประสงค์ว่าอยากจะมีการลด ห้าพัน บาท คุณก็ตั้งไว้เลยเราเรียกว่า deduct หรือ except ต่อตัวรถคุณ ตั้งไว้ ห้าพัน คนก็จะลดไป ห้าพัน บาท คุณก็จ่ายแค่ หมื่นห้าพัน แต่ก็มีข้อแม้การที่จะตั้ง deduct หรือ except ห้าพัน เนี่ยนะ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเป็นฝ่ายประมาทและรถคุณต้องซ่อม คุณตั้งไว้เท่าไหร่ คุณก็ต้องจ่ายเท่านั้น แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกนะ ไม่ต้องเสียตรงนี้ออกมา เป็นวิธีการที่จะทำให้เบี้ยประกันภัยลดลงนะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ขับรถดี แล้วก็ไม่ได้เกิดเหตุ ถ้าเกิดเหตุแล้วมั่นใจเลยว่าฉันไม่ได้เป็นฝ่ายผิด คู่กรณีเป็นฝ่ายผิด เพราะฉะนั้นถ้าคู่กรณีเป็นฝ่ายผิดปุ๊บเนี่ยบริษัทประกันภัยก็เรียกจากคู่กรณีได้ ก็ไม่ต้องมาตั้ง except หรือ deduct กันเราทำให้ลูกค้าประหยัดเบี้ยได้ แต่ deduct ในการต่อตัวรถเนี่ย ให้ได้ไม่เกิน ห้าพัน ถ้ามากกว่านั้นก็จะลดได้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน ห้าพัน บาทแรกลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินจาก ห้าพัน ก็ลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นสมมติว่า คุณต้องจ่ายเบี้ย สองหมื่น ถ้าคุณตั้งไว้ สองหมื่น อย่างนั้นบริษัทก็ไม่ต้องจะไม่ไม่ต้องเก็บเบี้ยคุณสิครับลดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงบอกว่า ห้าพัน บาทแรกลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคุณจ่ายเบี้ย สองหมื่น คุณตั้ง deduct ตัวรถคุณเองไว้ ห้าพัน ก็ลด ห้าพัน คุณต้องจ่าย หมื่นห้าพัน แต่ถ้าคุณอยากจะได้มากกว่านั้น คุณต้องการอีก ห้าพัน ห้าพัน หลังเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือลดแค่ ห้าร้อย เพราะฉะนั้น คุณรับผิดชอบ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนที่เกิดเกิดมีการชนเนี่ยคุณซ่อมรถตัวเองในวงเงินไม่เกิน หมื่น บาท แต่บริษัทก็ลดให้คุณอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนั่นเอง ห้าพัน บาทแรกลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็ลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นการทำให้คุณ ซื้อ deduct หรือ except นะ ส่วนมากจะไม่เกิน ห้าพัน ถ้าเกินจากนั้นแล้วมองแล้วว่าจะไม่คุ้มแล้วครับ แต่ตัว deduct ตัวนี้เนี่ยประชาชนก็ยังไม่รู้ว่ามีสิทธิ์ซื้อนะ แต่แต่ซื้อได้ตั้งนานแล้วเพียงแต่ประชาชนไม่รู้ แล้วก็ต้องย้ำนะครับนะ ถ้าเกิดมีการชนต้องเป็นฝ่ายถูกเท่านั้น ถ้าเป็นฝ่ายผิดเมื่อไหร่ต้องซ่อมรถตัวเองอ่ะสิ่งที่คุณซื้อไว้กี่พัน คุณต้องออกเองส่วนนั้น บ้านเราเนี่ยจะเข้าใจว่า นะถ้าเกิดมีเรื่องบริษัทประกันภัยชอบตั้ง except แต่คำว่า except กับ deduct มันมีความหมายคล้ายๆกัน คือความเสียส่วนแรกผู้ประกันภัยต้องรับผิดชอบเอง ซึ่งจะแบ่งออกมาเป็นสามวิธีใหญ่ๆ อย่างเช่นวิธีแรกก็คือตั้งไว้ ห้าพัน สำหรับรถตัวเองนะกรณีถ้าเกิดถูกชนหรือไปชนกับชาวบ้านแล้วถ้าเราเป็นฝ่ายถูกสิ่งที่เราตั้งไว้เขาไม่ต้องเสียสตังค์แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเมื่อไหร่สิ่งที่เราตั้งไว้เท่าไหร่ตั้งไว้ ห้าพัน ห้าพัน บาทแรกเราต้องจ่ายเองก่อน ส่วนที่เกินบริษัทประกันภัยเป็นผู้รับผิดชอบ ขั้นตอนที่สองคือนะ สมมติว่าจะเป็น สองพัน บาทแรกในกรณีที่นะ ผิดเงื่อนไขตามตารางอย่างเช่นนะ คุณซื้อรถคุณเป็นเป็นส่วนคนแต่ขณะเกิดเหตุเนี่ยกลายเป็นรถรับจ้างหรืออะไรก็แล้วหรือว่าผิดเงื่อนไข ไปทำให้ผู้อื่นเสียหายอย่างเช่นไปชนชาวบ้านเขาเสียหายไปชนร้านค้าร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่ ถ้าผู้อื่นเสียหายเนี่ยนะบริษัทก็จะตั้งไว้ สองพัน บาทแรกนะในกรณีที่คุณทำผิดเงื่อนไขตามตารางรถคุณซื้อในนามส่วนบุคคลแต่ว่าคุณไปใช้ รับจ้างหรือให้เช่าก็แล้วแต่อันนั้นเราก็ปิดเงื่อนไขเพราะฉะนั้นพอปิดเงื่อนไขปุ๊บไปทำความเสียหายให้ให้กับบุคคลอื่นนะฮะก็จะต้องมีการตั้ง deduct ไว้ สองพัน หรือ excess สองพัน ถ้าเกิดใช้ผิดเงื่อนไขตามตารางรถคุณไม่ได้ซ่อมด้วยนะถึงจะมี deduct เท่าไหร่ก็ไม่ได้ซ่อมรถคุณละนะ มีอีกตัวหนึ่งนะที่ที่บริษัทประกันภัยใช้ประจำคือ เขาจะเขียนไว้ชัดเจนว่านะ excess หรือ deduct เนี่ยในกรณีที่รถคุณจอดอยู่เฉยๆหรือขับอยู่ก็ได้อยู่บนท้องถนนแล้วถูกคนอื่นเขาชน ในในกรมธรรม์ก็จะเขียนไว้ว่า กรณีถูกคนอื่นเขาชนแล้วหลบหนี จำทะเบียนไม่ได้ ไม่สามารถที่จะรู้ว่ารถคันนี้เป็นรถทะเบียนอะไร ทำให้บริษัทประกันภัยเราเรียกว่าขาดประโยชน์จากการเรียกร้องเพราะว่าถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราถูกเขาชนรถเขาหลบหนีไปนะเราจำทะเบียนได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ผู้ที่ทำให้เราเสียหายนั่นคือหน้าที่ตำรวจจะต้องไปตาม บริษัทประกันภัยก็ตามปุ๊บเนี่ยนะ เราก็คิดว่าเราเองตามเจอแล้วบริษัทประกันภัยไม่เสียหายละเขาก็ไม่สามารถจะเก็บ excess เราในกรณีที่ถูกชนแล้วหลบหนีโดยไม่สามารถรู้คู่กรณีได้ถ้าเกิดชนเดี๋ยวนี้ในท้องตลาดเนี่ยนะคนที่ขับรถเนี่ยน่าจะบอก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีกล้องวงจรปิดในรถแล้ว ตรงนี้ก็ทำให้ประชาชนได้เปรียบมากเลยเวลาชนแล้วหนีมันก็จะน้อยลงละ นี่คือส่วนที่ deduct มีอยู่สามขั้นตอนคือ ห้าพัน บาทแรกกรณีเราระบุเอง สองพัน บาทก็คือในกรณีที่เราไป ใช้รถผิดประเภทแล้วก็อีก หนึ่งพัน บาทหลังก็คือในกรณีที่เราถูกชน จนไม่สามารถแจ้งคู่กรณีให้บริษัททราบนะทั้งสามอย่างบริษัทเสียหาย แต่ถ้าเกิดทั้งสามอย่างนี้เราเป็นฝ่ายถูก เงื่อนไขตัว deduct excess ก็มาใช้กับเราไม่ได้ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกก็ต้องซ่อมให้เราอยู่แล้วจริงๆแล้วอยากจะให้ทุกคนซื้อ หนึ่งประหยัดเบี้ยสองการขับรถทำให้เราระมัดระวังมากขึ้น ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดคุณก็ต้องยอมรับในกติกาว่าคุณซื้อเท่าไหร่คุณต้องจ่ายเท่านั้นคุณซื้อยิ่งเยอะก็ได้ลดเยอะนะเพราะฉะนั้นในในส่วนแรกที่ ห้าพัน เนี่ยเขาบอกแล้วว่าอย่าให้เกิน ห้าพัน เพราะถ้า ห้าพัน บาทแรกยังลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิน ห้าพัน ลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้น deduct เป็นสิ่งที่ประหยัดเบี้ยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณขับรถดีไปกลัวอะไรกับ deduct เลยครับซื้อไว้เลยครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ